กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
สวัสดีครับมื้อนี้เราก็มาปล่อยว่าวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้ของตาเฮ็ดนะครับ ปล่อยเที่ยแรกเลยนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ
ไป
อ่าไปแล้วครับตอนนี้ ขึ้นดีของตาอยู่ครับตัวนี้บ่ได้ใส่ตลับเมตรเห็นนะครับ ตาใส่เสือกวัดเอาเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ถ้าเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายหม่องเสือกให้เลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับ
ลมดีก็ขึ้นไปแล้วครับ จุฬาเมตรห้าสิบครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับมื้อนี้ลมดีครับธนูอาจจะยังบ่ดังปานใดแต่ก็ดังอยู่ครับ มันลมทันขึ้นถึงนะครับ อันนี้พูดแล้วครับธนูดังดีอยู่ครับ เป็นจุฬานะครับ จุฬาของตานะครับตัวนี้ตาทำเองเลยครับ เดี๋ยวผมมัดไว้ก่อน มัดไว้ต้นยูคาครับบ่รู้ว่าสิได้ยินบ่ครับ ดังดีครับพี่น้องธนูตาของแท้แล้วหัวขีดสูตรครับพูดแล้วครับโอ้แน่นอนร้องเทียเดียวขึ้นครับตัวนี้ไม่ยากครับ แต่กับดึงเพราะตึงๆนี่ครับเพราะว่าลมตึงทันแหงครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปแล่นอีกตัวเดี๋ยวมัดไว้ก่อนนะครับครับจังหวะดวกกับสีเสียงดีครับ ครับมัดไปแล้ว ตอนนี้ก็ลมถึงทันแห้งนะครับ เสียงอาจจะบ่ค่อยดังปานใดครับเดี๋ยวไปแล่นตัวใหม่แต่อาจบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่มีคนถือกล้องให้เดี๋ยวผมแล่นเองนะครับ ไปกันเลยครับ เตรียมปล่อยอีกตัวนะครับ ขนาดสองเมตรเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้เบิ่งตัวใด อันนี้ใส่เสือก สองจุดห้า นะครับ เสือกเหนียวมากนะครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ ยี่ห้อไทยประสิทธิ์นะครับ ผมซื้อมาใส่กับว่าวสองเมตรแปดสิบกับว่าขาดตัวนี้ ค้างคืนมาหลายคืนแล้ว สุดยอดนะครับ เห็นเป็นบางๆหน่อยๆนี่ว่ามันสิขาดครับ เบอร์ สองจุดห้า บ่ขาดเสยครับ เหนียว นี่ครับ ลักษณะ เดี๋ยวเรียนนะครับ จุฬาก็ขึ้นแล้วตัวหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวตอนเรียนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ เดี๋ยวผมอ่าสิถ่ายให้ตอนมันขึ้นแล้วบ่ครับ เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้เนาะ ครับ ครับอยู่ล้มแล้วครับตัวเหลืองนะครับ ธนูยังบ่ค่อยดังปานใดเนาะ นี่อยู่ล้มก้อยปล่อยกับเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเสียไปมัดก่อนนะครับ มัดไว้หมองนี้แล้วครับ ลมเทิงเริ่มมาแล้วครับ จังจุฬาตัวนั้นก็เริ่มนิ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปมัดก่อนนะครับ ครับสังเกตว่าตอนนี้ก็ เสือกเริ่มตึงกว่าเก่านะครับ แสดงว่าลมถึงเริ่มมาแล้วครับ ดึงแรงพอสมควรนะครับ ธนูก็ดังกุกกุก ทันทันเติร์ดนะครับถือว่าทันเติร์ดทางหุ่นกับจุฬาครับ นั่นครับ อันนี้ก็เป็นสองห้องครับ สองเมตรนะครับตัวนี้ผมเฮ็ดเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ปล่อยตัวใดเดี๋ยวให้เบิ้งอีกนะครับวันนี้น้องบ่มาเรียน ก็บ่ได้ถ่ายตอนขึ้นให้เบิ้งเนาะพี่น้อง ขออภัยหลายๆครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีครับ แต่มื้อนี้ยามแลงเห็นลมว้อยๆมาแล่นพ่อใหญ่ เห็นพ่อใหญ่แล้วสัตว์อยู่ผู้เดียว ยังบ่ขึ้นครับเพราะว่าจุฬานี่เป็นว่าวที่สัตว์ขึ้นยากนะครับมันมันล้มจังหวะล้มบ่ได้ ก็บ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยจุฬาใหญ่นะครับ ทางผุ่นจุฬาสองเมตร ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยดึงสุดยอดครับ แลนผมแลนลังเทียนโอ้ดึงครับ ครับเดี๋ยวไปให้เบิ้งนะครับแห้งอยู่
ครับตัวนี้ก็เป็นขนาดสองเมตรห้าสิบนะครับ เตรียมขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนธนูใบใหม่ก่อนนะครับใส่ใบสีขาวนะครับเสียงจังดังดีนะครับ ครับกับเบิ่งวิธีการเปลี่ยนเนาะครับก็บ่ยาก นะครับ ครับ ทางพู้นก็สิเป็นจุฬาเมตรห้าสิบที่เราแล่นไปว่างหั้นนะครับ
ขึ้นไปแล้วครับว่าวตาลัด มาตรฐานที่เก่าพี่น้อง ดึงแห้งครับ ครับขึ้นไปแล้วล้มเทิงกะ พอดีครับว่าท่านถือว่าแห้งบันไดนะครับ พอตึงมือครับ เดี๋ยวเอาไปมัดก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็สามตัวครับตอนนี้ ทั้งพุ่นครับตัวหนึ่งครับ ร้อยห้าสิบซมของตารัดนะครับ ทางนี้ก็ สองร้อยห้าสิบซมนะครับสองร้อยห้าสิบเซนสองเมตรห้าสิบเนี่ยครับ ของตารัดคือกันนะครับ ทางนู้นก็ สองเมตรของผมนะครับ ก็ล้มพอดีครับล้มเทิงทันแห้งครับเดี๋ยวดึกๆน่าจะแห้งมากแหละครับเพราะว่า ล้มเข่าแล้วครับช่วงนี้เป็นหลวงช่วงล้มเข่านะครับ ครับจังไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับอ่าเดี๋ยวลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับอยากให้เฮ็ดคลิปจังไรก็ บอกได้นะครับ